ระองค์ตรัสกับนางวิสาขาอย่างนี้ว่าวิสาขามาตุคามก็คือผู้หญิงผู้ประกอบด้วยธรรมสี่ประการ ชื่อว่าปฏิบัติเพื่อชัยชนะในโลกหน้า ชื่อว่าปารภโลกหน้าคืออะไร วิสาขามาตุคามบางคนในโลกนี้เป็นผู้ถึงพร้อมด้วยศรัทธา เป็นผู้ถึงพร้อมด้วยศีล เป็นผู้ถึงพร้อมด้วยจาคะ เป็นผู้ถึงพร้อมด้วยปัญญา หากมาตุคามประกอบด้วยศรัทธาศีลจาคะปัญญา ชื่อว่าปฏิบัติเพื่อชัยชนะในโลกหน้า ส่วนมาตุคามผู้ประกอบด้วยองค์ประกอบสี่อย่าง ชื่อว่าปฏิบัติเพื่อชัยชนะในโลกนี้ สี่อย่างคือเป็นผู้จัดการงานดี สงเคราะห์คนข้างเคียงของสามีดี ประพฤติเป็นที่พอใจของสามี รักษาทรัพย์ที่สามีหามาได้ มาตุคามเป็นผู้จัดการงานดีเป็นอย่างไร คือเป็นคนขยันไม่เกียจคร้านในการงานนะภายในบ้าน คือการทำผ้าขนสัตว์หรือการทำผ้าฝ้าย ประกอบด้วยปัญญาเครื่องพิจารณาอันเป็นอุบายในการงานนั้น อาจทำเอง อาจจัดให้คนอื่นทำได้ วิสาขามาตุคามเป็นผู้จัดการงานดีเป็นอย่างนี้แหละ รู้จักว่าการงานนี้เนี่ยถ้าทำเองเนี่ยจะทำอย่างไร และถ้าจะมอบหมายให้คนอื่นทำมันจะต้องทำอย่างไร จะสั่งการอย่างไรให้งานออกมาสำเร็จผล มาตุคามเป็นผู้สงเคราะห์คนข้างเคียงของสามีดีเป็นอย่างไร คือย่อมรู้การงานที่นะชนภายในบ้านของสามีนะไม่ว่าจะเป็นทาสคนใช้หรือกรรมกรทำแล้วว่าอันนี้ทำแล้ว หรือสิ่งที่ยังไม่ได้ทำก็รู้ว่ายังไม่ได้ทำรู้ว่าคนที่ป่วยไข้นะว่ามันดีขึ้นหรือแย่ลง สามารถแบ่งของเคี้ยวของบริโภคให้ตามเหตุที่สมควรได้ วิสาขามาตุคามเป็นผู้สงเคราะห์คนข้างเคียงของสามีดีเป็นอย่างนี้แหละ ต้องรู้ว่าการงานอะไรทำไปแล้วอันไหนยังไม่ได้ทำนะ คนป่วยดีขึ้นหรือแย่ลงรู้นะ แบ่งของให้ได้นะตามเหตุตามโอกาสที่สมควรนะอันนี้น่าสนใจนะมาตุคามเป็นผู้ประพฤติเป็นที่พอใจสามีเป็นอย่างไร คือไม่ละเมิดสิ่งอันไม่เป็นที่พอใจของสามี เพราะเหตุแห่งชีวิต วิสาขามาตุคามประพฤติเป็นที่พอใจของสามีเป็นอย่างนี้แหละ แม้มีเหตุให้ถึงชีวิตนะแต่ถ้าสิ่งที่เราจะทำตรงนั้นนะไม่เป็นที่พอใจของสามีเราก็ไม่ทำเราก็ไม่รู้ว่าอะไรจะเกิดขึ้นบ้างแต่ถ้าสามีไม่พอใจฉันก็ไม่ทำอะไรก็ตามที่สามีไม่พอใจฉันไม่ทำแม้จะต้องแลกด้วยชีวิตฉันก็ไม่ทำก็ถึงบอกว่านี่น่าสนใจ อันนี้ก็น่าสนใจอีก มาตุคามรักษาทรัพย์ที่สามีหามาได้เป็นอย่างไร คือมาตุคามในโลกนี้จัดการทรัพย์ไม่ว่าจะเป็นข้าวเปลือกนะหรือเงินหรือทองที่สามีหาได้ให้คงอยู่ด้วยการรักษาด้วยการคุ้มครอง และไม่เป็นนักเลงการพนัน ไม่เป็นขโมย ไม่เป็นนักดื่ม ไม่ผลาญทรัพย์ให้พินาศ วิสาขามาตุคามนะรักษาทรัพย์ที่สามีหามาได้เป็นอย่างนี้แล มาตุคามผู้ประกอบด้วยธรรมสี่ประการนี้ชื่อว่าปฏิบัติเพื่อชัยชนะในโลกนี้ อันสุดท้ายก็ดีเหมือนกันเนาะ รักษาทรัพย์ที่สามีหามาได้ แต่การรักษาทรัพย์ของเราหมายความว่าต้องรู้จักการรักษา รู้จักการคุ้มครองนะต้องไม่เล่นการพนัน ไม่เป็นขโมย ไม่ใช่ว่าเขาให้เราดูแลแล้วเราก็มีจิกไปจิกมานะไม่ได้นะไม่ดื่มก็ไม่เป็นนักเลงสุรา ไม่ผลาญทรัพย์ให้พินาศนะก็คือไม่ใช้จ่ายอย่างฟุ่มเฟือยสุรุ่ยสุร่ายนี่คือการรักษาทรัพย์ของสามี